เนี่ยฮะวิธีใช้ อันนี้เป็นเครื่องใช้ในร้านนะครับ เอาไว้ใช้ล้างถ้วยในร้าน เนี่ย ประมาณห้าวิก็ได้แล้วครับ นี่ แล้วก็อีกเครื่องนึง นี่ก็ดีเหมือนกัน แต่ว่านู้นมันจะดีกว่า อันนี้สำ สำหรับล้างถ้วยธรรมดา ส่วนนี้สำหรับ ล้างถ้วยที่มีติดข้าวหรือว่ามีคราบมา อันนี้มันมีข้อดีคือจะไม่เมื่อยหลัง นี่เป็นของใช้ที่ร้านเองนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูคุณภาพ นี่ฮะ